สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณนะคะ เข้าสู่ช่องของยูมิอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อนะคะ ใครแอบปิ๊งคุณนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าใครกันนะที่แอบปิ๊งคุณอยู่นะคะ ก่อนอื่นนะมีขอขอบคุณคอมเมนต์นี้นะคะคอมเมนต์เข้ามาเนาะบอกว่าแม่นมากค่ะ เปิดเจอก็เลยเข้ามาเฉยๆเลยค่ะ นิสัยห้าวๆด้วย เรื่องรักมีก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วอายุ สามสิบหก ค่ะราศีเมถุนค่ะ ก็คือพลังงาน energy ตรงกับคุณนะคะ ราศีอายุนะ แล้วก็พลังงานตัวคุณตอนนี้นะคะ ก็ตรงกับที่มีอ่านได้จากหน้าไพ่นั่นเองนะคะ ก็ขอขอบคุณคอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ ที่คอมเมนต์พูดคุยกันมานะ แล้วขอบคุณคุณด้วยนะคะ ที่กำลังดูคลิปยูมิอยู่ตอนนี้นะ ถ้าใครเข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกหน้าไพ่กันเลยนะคะ ไม่มีหน้าไพ่คุณสามใบนะ ใบที่หนึ่งค่ะ ใบที่สอง แล้วก็ใบที่สามนะคะ เลือกหน้าไพ่ที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดนะ จากนั้นเราไปรับฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณนะที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ จะมาดูกันนะว่าใครแอบปิ๊งคุณอยู่นะคะ ก่อนอื่นขอเช็ค energy ของชาวกองหนึ่งก่อนนะคะ ว่าพลังงานตรงกับตัวคุณไหมนะคะ ถ้าตรงฟังต่อไม่ค่อยตรงไปเลือกกองอื่นนะคะ แต่ใครสนใจดูส่วนตัวเพิ่มเติมก็ทักไลน์ยูมิมาได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะ โอเค ขอสี่ใบนะคะ พี่ไพ่ช่วงนี้ชาวกองหนึ่งชีวิตเป็นอย่างไรคะสำหรับชาวกองหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวมีนกรกฎพิจิกนะคะ เข้ามาเลือกกองนี้หรือว่าอาจจะเป็นชาวเมถุนตุลกุมนะคะ เข้ามาเลือกกองนี้ได้เช่นเดียวกันนะ บางท่านอาจจะเกิดวันที่หนึ่งนะคะ บางท่านอาจจะเกิดวันที่สองเลขสิบสองนะคะ อาจจะเกิดวันที่สิบสองนะ หรือว่าเลขเอ่อหนึ่งสองสองหนึ่งอะค่ะ มีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณนะ คุณอาจจะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีปีนี้ก็ได้นะคะ เข้ามาเลือก เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งนะเอ่อไม่มองเห็นถึงพลังงานของคนที่มีไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะ เหมือนช่วงนี้ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับงานอาร์ตนะคะ คุณเพิ่งมีไอเดียอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ ที่อยากจะทำเนาะ แล้วก็ผุดเป็นโปรเจกต์ขึ้นมานะ แล้วก็บางท่านไหนไม่มองว่าคุณได้แบบเริ่มลงมือทำแล้วนะ สมมติว่าคุณอยากจะแบบวาดภาพขายอะที่เป็นพวกแบบ เอ็น เอฟ ที อะไรพวกนี้ค่ะ วาดภาพขายในออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะ คุณก็แบบโอเคทำมันออกมาเนาะ แล้วก็คุณก็มี passion กับสิ่งสิ่งนี้ค่ะ แล้วคุณก็ได้ทำมันลงไปแล้วนะคะ ก็คือได้ publish ขายลงไปในออนไลน์แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่ไม่ได้ทำงานแค่อย่างเดียวนะ คนที่เข้ามาเลือกกองหนึ่งค่ะ คุณมีงานประจำด้วยนะ แล้วก็คุณเอ่อทำงาน job เสริมนะคะ ทำ job สอง job สาม เพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็คือมีเงินไหลเข้าหลายทางนะ คุณไม่ได้มีรายรับแค่เฉพาะเงินเดือนอย่างเดียวนะ หรือว่าบางท่านไม่ได้ทำงานประจำค่ะ คุณอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวนะ แต่คุณทำแบบ สองสาม อย่างนะ มีอาจจะขายอาหารด้วยนะคะ อาจจะทำเป็นนายหน้าต่อต่อด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะดูแลกิจการที่บ้านด้วย อันนี้ก็จะเป็นสามงานแล้วนะคะ มีความเป็นไปได้นะสำหรับเอ่อ คนที่เข้ามาเลือกกองที่ ที่หนึ่งอะค่ะ ดูเหมือนทำงานหลายอย่างเนาะ แล้วก็ในบางท่านนะคะ อยู่ในภาวะที่ ตัดสินใจไม่ได้นะคะ เหมือนมีตัวเลือกเข้ามาสองอย่างเนาะ ถ้าเป็นงานก็อาจจะมันเป็นจะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่า เอ้ย ตอนนี้อยู่ต่อหรือลาออกดีอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่ามีงานเอ่อเอ่อที่ใหม่นะคะ เรียกคุณมากกว่าสองที่ขึ้นไปนะ แบบว่าเรียกคุณไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะแบบจะเอาที่ไหนจะไปที่ไหนนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยในเรื่องของความรักนะ อาจจะมีตัวเลือกเข้ามา มีคนเข้ามาสองคนนะ คุณอาจจะเลือกไม่ได้ว่า เอ้ย จะคนที่หนึ่งหรือคนที่สองดี อาจจะตัดสินใจคบตัดสินใจคุยกับใครดีนะคะ แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยเห็นเป็นภาพกลางคืนเนาะ คุณอาจจะมาเจอคลิปนี้ค่ะ ตอนดึกๆเนาะ ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะ ฟีดขึ้นมาบนหน้า YouTube นะคะ แล้วก็อาจจะบุญสัมพันธ์เนาะ คุณก็คลิกเข้ามานะคะ แล้วก็แบบเออหาอะไรฟังเพลินๆนะคะ แล้วก็เออเป็นไปได้ว่าคนที่เข้ามาเลือกกองนี้ก็คือเป็นชาวเมถุนตุลกุมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ เข้ามาเลือกกองนี้ค่ะ เอ่อ energy ตรงกับคุณไหมคะ ถ้าพลังงานตรง คุณฟังต่อนะ โอเคค่ะ มาถามพี่ไพ่นะคะ เพิ่มเติมนะ อ่ะ ใครที่เข้ามาดึกๆเนาะ อาจจะแบบว่าเออมีโมเมนต์ อยากรู้ว่าพี่ไพ่คะแล้ว ใครกันนะที่แอบปิ๊งชาวกองที่หนึ่งค่ะ ใครกันนะ ใครกันนะ ที่แอบปิ๊งชาวกองที่หนึ่งนะโอ้ดูเป็นคนที่ไม่ธรรมดานะคนเนี้ย นะฮะ My God สำหรับลักษณะของคนที่กำลังแอบปิ๊งคุณอยู่นะ ชาวกองหนึ่งนะคะ ดูไปเขาเป็นเป็นผู้ใหญ่นะ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นะ เป็นงาน King Queen ขึ้นนะคะ เอ่อ เป็นพลังงานที่เขาเอ่อไม่หมองเขาเขาโตกว่าหรือเด็กกว่าคะ ดูเหมือนจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นเจ้านายคุณหรือเปล่านะคะ เจ้านายคุณหรือเปล่านะ มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะดูเป็นคนที่ดูมีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ อำนาจในการตัดสินใจเนาะ บางท่าน บางท่านเข้าไปเป็นพนักงานใหม่เนาะ ก็อาจจะมีแบบหัวหน้านะคะ หัวหน้าเนาะ อืม เขาก็โสดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณเป็นพนักงานใหม่เข้าไป เออ อะไรอย่างเงี้ย เขาแบบอาจจะแอบปิ๊งคุณนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่ เอ่อ อาจจะ เอ่อ เป็นครอบครัวมาจากครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มาจากครอบครัวที่อบอุ่นนะ แล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องของการเงินเนี่ย ดีมากๆเลยนะ ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ เป็นไพ่ของ เอ่อ The Empress ขึ้นนะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะ เขาอาจจะเป็นทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการเกษตร นายหน้าที่ดินอสังหานะคะ มีความเป็นไปได้เนาะ แล้วสำหรับคุณผู้ชายเนาะที่เข้ามาเลือกกองนี้ค่ะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบทรงซ้อทรงเจ๊อะ โอ้ เป็น Lady Boss อะไรประมาณนี้ค่ะ จะเป็นแบบ เอ่อ ผู้หญิงลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ เออแล้วก็พลังของ Nine of Pentacles ขึ้นนะคะ คนเนี้ยที่แอบชอบคุณเนี่ยเขาอาจจะโสดมากๆนะคะ โสด โสดแบบโสดมานานแล้วนะคะ โสดมานานแล้วมันเป็นพลังงานของคนที่ เอ่อ มีทุกอย่างเพียบพร้อมในชีวิตนะ การเงิน การงานมั่นคงนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีในเรื่องของฐานะทางการเงินนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เขาโสดมานานเนาะค่ะ แบบมีคุณเข้ามาในชีวิตเนี่ยเขาก็เลยอาจจะแบบว่าแอบจะปิ๊งปังคุณอยู่นะคะ ประมาณนี้เนาะ เออ เป็นคนที่ดูมีความมั่นคงทางด้านการเงินการงานดีแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็โสดมานานแล้วมากๆด้วยนะ โอเค เรามาถามเพิ่มเติมให้คุณดีกว่านะ บางท่านเราอาจจะนึกนึกไม่ออกนะ บางท่านอาจจะพอนึกนึกออกแล้วว่าเป็นใครนะคะมาดูกันนะคะว่าคนที่แอบปิ๊งชาวกองหนึ่งอยู่ตอนนี้ค่ะ เขาจะมาสารภาพกับชาวกองหนึ่งไหม เออ เขาจะมาสารภาพรักกับชาวกองหนึ่งไหมคะ เผื่อกองหนึ่งไม่ทราบเนาะว่าเป็นใคร เขาจะมาสารภาพรักไหมคะ มาสารภาพรักไหมคะ Within the next few months ว้าว สำหรับชาวกองหนึ่งนะ ถ้าคุณนึกไม่ออกว่าเป็นใครนะ คุณรออีกสักแบบ สองสาม เดือนนะ หรือว่าไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาสารภาพรักกับคุณนะ แล้วมันก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องแบบตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจเนาะว่าแบบคุณจะตัดสินใจเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับเขาไหมนั่นเองนะ โอเค ก็เป็นพลังงานที่อ่านได้จากหน้าไพ่นะคะ ถ้าพลังงานตรงกับคุณนะ ฝากคอมเมนต์กดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆเล่นด้วยนะคะ ใครสนใจดูส่วนตัวเพิ่มเติมก็ ทักไลน์ยูมิมาได้เช่นเดียวกันนะคะ นั่นเอง โอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สำหรับคุณนะที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าใครแอบปิ๊งคุณนะ ชาวกองที่สองนะคะอ่าถ้าฟังแล้วพลังงานตรงกับคุณนะ ให้คุณฟังต่อนะ แต่ไม่ค่อยตรงคุณก็ลองไปเลือกกองอื่นดูนะคะ กองนี้อาจจะยังไม่ใช่กองของคุณนะ พี่ไพ่คะ ช่วงนี้ชาวกองที่สองพลังงาน energy เป็นอย่างไรคะ Knight of Cups นะ พลังงานของคนหน้าตาดีบุคลิกดี เออ มีอะไรอีกไหมก็ The World อีกสองใบจะต้องดีมากๆนะฮะ รู้สึกว่า ชาวกองสองเนี่ยจะเป็น energy แบบชิลๆนะ เออ อีกใบหนึ่งครับ ใบหนึ่งนะครับ วู้นั่นไง นั่นไง สุดยอด อ่า สำหรับ energy ของชาวกองที่สองนะคะยูมิมองว่าคุณเป็น energy แบบชิลๆสบายๆเนาะ คลิปนี้มันฟีดขึ้นมาคุณก็เลยแบบคลิกเข้ามาดูนะคะ ไม่ได้มีความเครียดวิตกกังวลอะไรนะคะ อยากจะเข้ามาดูมาลองเล่นดูซิ มีใครแอบปิ๊งแอบชอบคุณไหมนะ เออ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เด่นมากๆนะ เมถุนตุลกุมนะคะ เมถุนตุลกุมนะแล้วก็อาจจะเป็นชาวมีนกรกฎพิจิกได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามีพลังงานของอัศวินถ้วยขึ้น แล้วก็ที่มีทั้งแต่ตอนแรกเนาะ โอ้ คนที่เข้ามาเลือกกองสองค่ะ เป็นคนสวยหล่อบุคลิกดีนะคะ หน้าตาดีนะ แต่งตัวได้เข้ากับตัวเองนะคะ แล้วก็เอ่อไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีคนชมคุณบ่อยๆว่า สวยจัง หล่อจัง หรือว่าเวลาคุณโพสอะไร โพสรูปคุณนะคะ ลงไปในโซเชียล คุณจะมีคอมเมนต์ว่า น่ารักครับ น่ารักค่ะ อ่ะ จะมีคนคอมเมนต์ประมาณนี้ สวย สวยจังเลย อะไรประมาณนี้ค่ะ ดูเป็นคนที่ เอ่อสวยหล่อบุคลิกดีหน้าตาดีนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถมีพรสวรรค์นะ เป็นผู้วิเศษนะคะเอ่อคุณอาจจะเรียนจบอย่างหนึ่งแล้วก็มาทำงานอีกอย่างหนึ่งนะคะ บางท่านเป็นพยาบาลเนาะ เป็นพยาบาลแต่ตอนนี้อาจจะกำลังแบบเอ่อสมัครแอร์อยู่นะคะ อยากทำงานบนเครื่องบิน อยากทำงานสายการบิน อยากทำงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการนะคะอ่ะอยากจบพยาบาลแต่อยากมาเป็นแอร์อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางท่านเอ่อเรียนจบนิติศาสตร์อาจจะมาเปิดร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความเป็นไปได้ แต่ว่าคุณจะทำมันได้ดีนะ เพราะว่าดูคุณเป็นคนเก่งแล้วก็มีทักษะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่บางท่านยูมิบอกเนาะ บางท่านอาจจะสมัครแอร์อยู่นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีทักษะภาษาต่างประเทศค่ะ ไพ่ The World ขึ้นนะ คนที่เข้ามาเลือกกองสองอะค่ะ ยูมิมองว่าคุณสื่อสารภาษาต่างประเทศได้คล่องเลยนะ อ่า อาจจะเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้คล่องนะคะ หรือว่ามีทักษะภาษาต่างประเทศอื่นๆ เช่นภาษาจีนหรือว่าภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็คือสามารถติดต่อกับคนทั้งโลกได้นั่นเองนะคะ หรืออีกนะอย่างคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติคุยกับต่างชาติทุกวันค่ะแม่หมออาจจะเป็น front โรงแรมนะคะ ก็คือชาติไหนก็มาค่ะ ได้คุยทุกชาติค่ะ อินเดียจีนฝรั่งญี่ปุ่นได้คุยหมดค่ะแม่หมออ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะที่พลังงานของติดต่อกับต่างชาติ ถ้าไม่ติดต่อแบบ face to face โดยตรงนะ คุณอาจจะติดต่อทางออนไลน์นะคะ อาจจะเป็นอีเมล หรือว่าคุณอาจจะมีแบบว่า สินค้าของคุณส่งขายต่างประเทศ ลูกค้าของคุณเป็นเอ่อเป็นเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าบางท่านอาจจะเป็นคุณครูสอนภาษาไทยให้กับชาวต่างชาติ เออ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ มีพลังงานติดต่อกับต่างชาติ แล้วก็บางท่านเนี่ยลงมือทำออนไลน์อยู่ บางท่านแบบว่า เออใช่ค่ะกำลังปั้นช่องอยู่ เอาคลิปตัวเองลงแบบว่าตามช่องทางต่างๆ ออกหน้ากล้องแล้วก็พูดนะคะ เห็นเป็น energy ประมาณนี้นะ ใครที่ทำอยู่ก็คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จเร็วๆนี้นะ จะมีชื่อเสียงโด่งดังในโลกออนไลน์นั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็การเงินของคุณก็โอเคนะ บางท่านอาจจะพิจารณาเงินเก็บอยู่ว่าแบบจะเอาเงินเก็บนี้ไปทำอะไรดี ไปลงทุนอะไรดีนั่นเองนะ แล้วก็บางท่านถ้าทำงานประจำมันก็จะมีเรื่องของแบบ ตอนนี้คุณอาจจะเอางานคนอื่นมาทำนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณอยากทำสักเท่าไหร่นะ เหมือนเขายัดเยียดมาให้คุณทำอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็เอออะอะจำใจทำอะไรอย่างเงี้ย เพราะหัวหน้าขอร้องมาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกอดงานของคนอื่นไว้นะ เห็นเป็น energy ประมาณนี้ค่ะ ชาวกองที่สองนะ พลังงานตรงกับคุณไหมคะ ถ้าพลังงานตรงคุณฟังต่อนะ มาถามนางฟ้า เอ้ย ถามพี่ไพ่กันนะคะ ถามพี่ไพ่กันนะคะว่า พี่ไพ่คะ คนชาวกองสองสวยหล่อนะ พูดภาษาต่างประเทศได้ แล้วก็เป็นคนเก่งพูดเก่งอะค่ะ อ่า มีใครแอบปิ๊งชาวกองสองอยู่คะ สวยหล่อบุคลิกดีแล้วว่าต้องมีคนแอบชอบคุณน่ะ Nine of Cups นะ วู้ The Sun ว้าวว้าวว้าว อะไรอีกฮะ Hangman นะฮะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ My God Three of Cups สามถ้วย โอ้ คนที่เข้ามาชอบคุณก็ปิ๊งคุณเนี่ย energy เขาก็ดีเหมือนกันนะ เออเขาจะเป็นชาว เอ่อ ธาตุ ธาตุน้ำเหมือนกับคุณก็ได้นะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เพราะว่าไพ่ถ้วยขึ้นงั้นก็ต้องเป็นคนที่แบบมีอารมณ์แบบว่าศิลปิน artist หน่อยๆนะคะ ดูเป็นคนที่ success นะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างดีนะ คุณดูถ้วยรางวัลหลังผู้หญิงคนนี้สิ เขาพอใจกับสิ่งที่เขามีอยู่ตอนนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ถามว่าเขาทำงานอะไรคะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ เป็น influ ก็ได้ เป็นยูทูบเบอร์ก็ได้นะคะ เออหรือว่าทำงานราชการอะไรพวกนี้ค่ะ ได้หมดเลยนะ เพราะว่า เอ่อ การงานเขาก็ประสบความสำเร็จดีนะ แต่นิสัยส่วนตัวเขาอะค่ะ อาจจะเป็นคนที่แปลกๆหน่อย artist หน่อยๆ คนอื่นเขาอาจจะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเขานะคะ ไม่เข้าใจเขานะ แต่ว่าเขาจะมีแบบ แนวมีสไตล์นะคะ เป็นของตัวเองนะสำหรับคนคนนี้นะคะ หรือว่าบางท่านนะคะที่ติดต่อกับต่างชาติก็มีเกณฑ์ว่าจะเป็นชาวต่างชาติได้เหมือนกันนะ ใครที่chit chat อยู่กับชาวต่างชาตินะก็อาจจะเป็นคนคนนี้แหละ หรือว่าเขาอาจจะเห็นคุณผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียอย่างที่ Yumii บอกเนาะ บางท่านอาจจะทำเกี่ยวกับออนไลน์ค่ะ คนก็เลยเห็นคุณเยอะนะ แล้วคนที่แอบปิ๊งคุณอยู่ก็คือคนในออนไลน์นี่แหละ แล้วก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะดีอง ดี เอ็ม มาหาคุณนะ แต่อาจไม่รู้ว่าข้อความคุณเยอะหรือเปล่า คุณอาจจะไม่เห็นข้อความเขาเนาะ ก็ใครที่ทำโซเชียลนะ ก็ลองไปเช็ค เอ่อ message นะ ใน ในกล่องข้อความดูนะ เผื่อมีคนทักครับ มีคนแบบอยากรู้จักครับนะคะ มา อ่า มาทำความรู้จักคุณนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางท่านบอกไม่ได้ทำออนไลน์ค่ะแม่หมอนะ ก็เป็นไปได้ว่าคนที่เข้ามาปิ๊งคุณนะคะ ไม่แน่ใจว่าชาวกองสองคุณไปคลับ ไปบาร์ ไป rooftop bar หรือเปล่าช่วงนี้ หรือว่ากำลังมีเกณฑ์ว่าจะไปนะคะ อาจจะ ได้เจอคนคนนี้คุณอาจจะเคยชนแก้วกับเขานะ เหมือนตามหน้าไพ่นี้เลยนะ เป็นคนที่คุณเคยชนแก้วด้วย เคยกินเลี้ยงด้วยนะ หรืออาจจะเป็นคนในบริษัทนี่แหละ แต่ว่าไปเลี้ยงแบบว่า เอ่อ ไปเลี้ยงในบริษัทเนาะ มีความเป็นไปได้นะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยชนแก้ว คุณก็ลองนึกๆดูนะ คุณชนแก้วกับใครบ้าง เออ หรือว่าบางท่านอาจจะแบบมีเกณฑ์จะได้ไปเร็วๆนี้นะ ก็จะเป็นไปได้ว่า เออ มันเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองอะ ให้ ให้ตัวเองได้ไปเจอคนใหม่ๆเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะคุยกับคนถูกคอนะ ก็เลยอาจจะปิ๊งปังคุณขึ้นมานะ มีความเป็นไปได้นะคะ นั่นเอง โอเค energy มันดีมากเลยอะ ชาวกองที่สองฮะ เดี๋ยวมาถามนางฟ้าเพิ่มเติมให้คุณนะ นางฟ้าคะ คนที่แอบปิ๊งชาวกองสองอยู่เนี่ยค่ะ เขาจะสารภาพรักกับคุณไหม เขาจะบอกชอบคุณไหม เขาจะบอกคุณไหมว่า เออ เขาชอบคุณนะ จะบอกหรือไม่บอกคะแม่หมอ เออ ไม่ <laughs> นางฟ้า นางฟ้าคะ เขาจะบอกหรือไม่บอกคะ เขาจะบอกชาวกองสองไหมคะ คุณ yes <laughs> ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะคะ โอ้ คุณไม่ต้องกลัวเลยนะ ถ้าบอกเออแม่หมอนึกไม่ออกค่ะ ชนแก้วไปเยอะมากเลยค่ะแม่หมอ โอ้ แม่หมอคะ คลิปไวรัลเป็นล้านวิวเลยค่ะ มีคนมาดูเป็นล้านคนก็เลย <laughs> ไม่ไม่ทราบค่ะแม่หมออ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะบอกคุณ นะฮะ ถามถามนางฟ้าว่าเขาจะมาบอกคุณไหมจะสารภาพกับคุณไหมนางฟ้าบอก yes นะฮะ ได้ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวคนคนนี้จะมาสารภาพรักกับคุณนั่นเองนะคะ ไม่ต้องห่วงถ้าถ้าใครอ่ะที่นึกไม่ออกนะ ที่นึกไม่ออกนะ เออ ก็ดีใจด้วยนะคะ ชาวกองสอง energy ของคุณดีมากๆเลยนะ ถ้าฟังแล้วใจฟูก็อย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายด้วยนะคะ โอเค ใครสนใจอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมก็ทักไลน์ยูมิมาได้นะคะ สอบถามพี่ไพ่ให้นะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะคะ ดีใจกับชาวกองสองด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าสำหรับชาวกองสามใครแอบปิ๊งคุณ เออ ชาวกองสาม ใครแอบปิ๊งคุณนะฮะมาดูกันนะ เดี๋ยวขอเช็ค energy คุณก่อนนะว่าตรงกับคุณไหมนะ พลังงานตรงฟังต่อไม่ค่อยตรงไปเลือกกองอื่นนะ แต่ถ้าไม่ตรงเลยนะ อาจจะอยากสนใจดูส่วนตัวเพิ่มเติมก็ทักไลน์ยูมิมาได้เช่นเดียวกันนะใบแรกคุณเป็น The High Priestess นะคะ Five of Pentacles Page of Wands นะ โอ้ The Lover นะคะ โอเค สำหรับชาวกองที่ สามนะสาวกองที่สามแล้วนะ คุณอาจจะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ ชาวธาตุไฟเข้ามาเลือกกองนี้ หรือว่าอาจจะเป็นชาวเมถุนนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวราศีเมถุนนะคะ เมษสิงห์ธนู เมถุนนะคะ แล้วก็มีพฤษภกันมังกรนะคะ เข้ามาเลือกกองที่สามนี้นะ พฤษภกันมังกรเอ่อสัมผัสได้นะ บางท่านนะห้าเหรียญขึ้นคุณบางท่านเนาะอาจจะมีพลังงานตอนนี้อาจจะแบบ มีความรู้สึกว่าขาดแคลนเนาะอาจจะแบบช่วงนี้หมุนเงินไม่คล่องค่ะแม่หมอสภาพการเงินติดขัดนะ เห็นเป็นอารมณ์แบบพลังงานของความแบบขมุกขมัวเนาะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้นะ แล้วก็เพราะดูตัวคุณนะคะเป็นคนเก่งแล้วก็มีไอเดียอยู่แล้วนะคะ อาจจะแบบว่ามีไอเดียหัวการค้าเนาะแล้วก็อาจจะนำไอเดียตรงนี้ค่ะออกมาแล้วก็เอ่อนำมาแบบว่า เอ่อ publish สู่สาธารณชนนะ แล้วเงินมันก็จะมาหาคุณนะคะ ประมาณนี้อาจจะอยากเอ้ยอยากหารายได้เพิ่มเนาะเงินไม่พอใช้เออไหนทำขนมขายไหมทำเค้กขายไหมอะไรประมาณนี้ค่ะนะดูคุณเป็นคนมีไอเดียนะคะเป็นคนมีไอเดียนะ แล้วก็พลังงาน The High Priestess ขึ้นนะคะ ก็คนกองนี้เราก็มีเด็กไม้เท้าด้วยรู้สึกว่าคนกองนี้ค่ะเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนฉลาดเนาะแบบว่าเออชอบใฝ่หาความรู้นะอยากรู้อะไรก็แบบอยากที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็พลังงานของ The High Priestess ขึ้นนะคะ บางท่านเนี่ยสนใจนะในเรื่องของเซนส์จิตวิญญาณจักรวาลศาสตร์ไพ่ยิปซีอ่าบางท่านก็ลงเรียนคอร์สอ่านไพ่ยิปซีอยู่ บางท่านก็ เอ่อมีไพ่ยิปซีสำรับเล็กๆ อยู่บนโต๊ะทำงาน อยู่บนโต๊ะอยู่ในห้องนอนนะคะ เอาไว้แบบว่าเปิดดูให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังศึกษาอยู่ชอบในการอ่านไพ่ หรือว่าบางท่านที่เข้ามาเลือกกองนี้คุณก็เป็นพ่อหมอแม่หมอเป็นนักอ่านไพ่เช่นเดียวกันนะคะ นั่นเองเนาะเข้ามาเลือก หรือว่าบางท่านเนี่ยเห็นเป็นพลังงาน The Moon กลางคืนเนาะคุณอาจจะเจอคลิปนี้ตอนดึกๆก็เป็นได้นะ แบบห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะนอนไม่หลับแม่หมอ ไหนคลิปแม่หมอฟีดขึ้นมาพอดีไหนลองคลิกเข้ามาดูหน่อยค่ะ ว่ามีใครแอบชอบไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยคลิกเข้ามาดูนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ซื้อไพ่จริงจังหรือว่าลงเรียนคอร์สออนไลน์จริงจังค่ะ แต่ยังมีรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ชอบดู Pick a Card มากทุกวันจะต้องได้ดู Pick a Card ทุกวันจะต้องได้เล่น Pick a Card แบบกลับบ้านมากลับห้องมาเข้า YouTube ก่อนเลย หรืออย่างน้อยก่อนนอนเนี่ยต้องฉันต้องได้แบบเล่นสักคลิปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วหัวข้อไหนที่มันโดนใจอะอย่างเช่นหัวข้อเนี้ยใครแอบปิ๊งคุณเอออะคลิกเข้ามาดูซิอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คุณชาวกองสามเนี่ยคุณเป็นคนชอบการฟังการอ่านไพ่มากๆชอบเล่น Pick a Card มากๆเลยนะคะ นั่นเองมีความเป็นไปได้เนาะแล้วก็บางท่านเห็นเป็นพลังของคนที่อาจจะเคยไปเรียนที่ต่างประเทศมานะคะ หรือว่าไปทำงานที่ต่างประเทศมา หรือตอนนี้ตัวคุณก็อยู่ที่ต่างประเทศนั่นแหละอาจจะรับชมจากต่างประเทศเนาะอาจจะรับชมจากออสเตรเลียนะรับชมจากญี่ปุ่นนะคะเออมีความเป็นไปได้เนาะเป็นคนไทยที่ไปผจญผจญผจญภัยที่ต่างต่างแดนนะไปแบบ explore the world ที่ต่างแดนนะคะหรือว่าตอนตอนมปลายมสี่มห้ามหกคุณอาจจะเป็นเด็ก เอ เอฟ เอส นะคะแบบไปเป็น exchange student เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่สหรัฐอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความเป็นไปได้เนาะใครเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนหรือว่าใครที่เคยไปเรียนต่างประเทศมาหรือว่าทำงานที่ต่างประเทศนะคะก็จะเป็นมีแนวโน้มว่าจะเป็นพลังงานของชาวกองที่สามนะคะ แล้วก็ The Lover นะบางท่านบอกไม่ได้เกิดราศีเมถุนค่ะแม่หมอไม่เป็นไรนะคะราศีเมถุนไม่ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะดูว่ากองนี้เป็นคนที่ค่อนข้างพูดเก่งอัธยาศัยดีเจอใครก็แบบคุยกับเขาได้ไปหมดทุกคนนะเข้าเข้ากับเข้ากับคนอื่นได้เป็นอย่างดีบางท่านทำงานเกี่ยวข้องกับพวกแบบ เซลล์ เอ อี การตลาดที่ต้องแบบคุยกับลูกค้าเยอะๆหรือว่าติดต่อสื่อสารกับคนอื่นหรือว่าบางท่านอาจจะทำงานเป็น เอช อาร์ ค่ะเป็นฝ่ายบุคคลเนาะคุณก็ต้องติดต่อคนแผนกนู้นแผนกนี้คุณต้องติดต่อกับพนักงานใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูเป็นคนที่อัธยาศัยดีแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ดีนั่นเองนะอู้ Energy ตรงกับคุณไหมคะชาวกองที่สามถ้าพลังงานตรงคุณฟังต่อนะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า บุคลิกน่ารักแล้วก็พูดเก่งนะฮะ ฉลาดอย่างชาวกองที่สามเนี่ย ใครแอบปิ๊งคุณ ชาวกองสามพี่ไพ่ฮะใครแอบปิ๊ง ชาวกองสามอยู่คะ พระเจ้า King of Cup King of Cup Knight of Cup ก็มาพระเจ้า อาจจะมีอะไร of Cup อีกไหม อุ้ย The Wheel นะฮะ ใบสุดท้ายจะต้องดีมากแน่ๆ อุ้ย The Lover The Lover คุณ My God โอ้ โอเคค่ะ ชาวกองที่สามคุณ แล้วตรงกันด้วยนะ ตำแหน่งตรงกันด้วยนะ คนที่เขาปิ๊งคุณน่ะก็เอ่อน่าจะเป็นคนที่คุณปิ๊งเขาเหมือนกัน คุณก็แอบชอบเขาเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างชอบกันแล้วกัน คุณดูไพ่ Lover ได้ double double นะ แล้วตำแหน่งเดียวกันด้วยนะ เออเออ แสดงว่าเขาก็ต้องชอบคุณ คุณก็ต้องชอบเขานะคะ เออแล้วก็บางท่านอาจจะยังไม่เจอค่ะแม่หมอ ไม่เป็นไร เดี๋ยว The Wheel ขึ้น โชคชะตากำลังจะแบบหมุนผ่าน ให้คุณได้สองคนเนี่ยได้มาเจอกัน ได้มาคุยกัน ได้รู้จักกันนะ โห ต้องเป็นคู่ที่แบบเจี๊ยวจ้าวแน่นอน <laughs> เพราะว่าคุณก็พูดเก่ง เขาก็พูดเก่ง เออ ไม่เหงา ไม่เหงานะคะ แล้วก็ดูมีความเป็นไปได้ว่าคนนี้ก็อาจจะใส่แว่นสายตา เออ ใส่แว่นสายตา ทำไมคะแม่หมอรู้ได้ยังไงว่าเขาใส่แว่น นี่เอาตามหน้าไพ่นี้เลยนะฮะ ตามหน้าไพ่นี้เลยนะเอ่อ King of Cup คนนี้นะดูเป็น เอ่อ เป็นผู้ใหญ่ ดูเป็นผู้ใหญ่เนาะ เอ่อ บุคลิก อาจจะอายุพอๆกันกับคุณหรือว่าโตกว่าคุณนะ จะไม่เด็กกว่านะ เพราะมันเป็นพลังของ King แล้วก็อัศวินขึ้นนะคะ คนคนนี้ก็คืออาจจะ ถ้าคุณอายุยี่สิบห้าเขาก็จะแบบยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อัพประมาณนี้ค่ะ จะไม่ใช่แบบเด็กม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางท่านอายุ เอ่อ สามสิบห้าเนาะ ปีนี้อาจจะสามสิบห้าเนาะ แต่ว่าจะไม่ใช่คนที่อายุแบบ เอ่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อย่างเงี้ยค่ะ ที่อ่อนกว่าคุณมากๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นคนที่อายุเท่าๆกันกับคุณแบบสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สี่สิบนะคะ สี่สิบ อัพ ก็เป็นไปได้ เพราะว่าเป็นพลังงานคิง เป็นพลังงานที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ว่าความที่เป็นไพ่ถ้วยจะเป็นแบบคน อบอุ่นใจดีอ่อนโยนนะคะ แล้วก็สวยหล่อบุคลิกดีนะคะ สวยหล่อบุคลิกดีนะคะ คนคนนี้นะคะ แล้วเขาอาจจะเป็นเจ้านายคุณก็ได้นะ เพราะเป็นพลังงานคิงเนาะ ถ้าใครที่ทำงานในองค์กรเนาะ เจ้านายคุณที่ใส่แว่น เออ ที่ใส่แว่นนะคะ แล้วก็ เอ่อ ในบางท่านเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายในที่อาจจะเคยแต่งงานมาแล้ว หรือเคยมีครอบครัวมาแล้ว หรือบางท่านเขาอาจจะมีลูกติดนะคะ มีลูกติดนะ แล้วก็ลองนึกๆดูว่าคนในชีวิตประจำวันคุณนะคะ ที่คุณรู้จักในชีวิตประจำวันอะมีแบบลักษณะประมาณนี้ไหมนะแต่ว่าสวยหล่อบุคลิกดีนะคะ แล้วก็ ถ้าใครยังไม่เจอเนี่ย เชื่อว่าเนี่ยค่ะโชคชะตาจะหมุนมาให้คุณสองคนน่ะได้รู้จักกันนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถาม เอ่อ ถามนางฟ้าให้คุณนะคะว่านางฟ้าคะแล้วคนคนนี้ค่ะสวยหล่อบุคลิกดีเป็นผู้ใหญ่แล้วก็พูดเก่งบางทีอาจจะราศีเมถุนเดียวกันกับชาวกองสามอะค่ะเขาจะเข้ามาสารภาพรักจะมาบอกชอบชาวกองสามไหมคะ เขาจะมาบอกชอบชาวกองสามไหมคะ Yes นะคะ โอเค โอเค อ่า คนคนนี้นะ เขาจะมาบอกชอบคุณนะคะ ชาวกองสาม ถ้าใครยังนึกไม่ออกนะ ไม่เป็นไร หรือว่าแบบเนาะคิดคิดไว้แล้วค่ะ น่าจะต้องเป็นพี่คนนี้แน่นอน หรือคนคนนี้แน่นอน ไม่ต้องห่วง เขาจะมาบอกชอบคุณอย่างที่ไม่บอกเนาะไพ่ The Wheel ขึ้นเนาะ บางคนแบบ had no idea แบบว่าแม่หมอใครอะแล้วเขาจะแล้วหนูจะรู้ไหมอะไรเงี้ย อ่า ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะ ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวเขาจะมาสารภาพรักนะกับชาวกองที่สามนะคะ โอเค ก็จะเป็น energy ที่อ่านได้จากหน้าไพ่เนาะ ก็ยินดีกับชาวกองสามด้วย มีคนแอบปิ๊งคุณอยู่นะคะ แล้วก็เขาจะมาสารภาพรักกับคุณตามที่นางฟ้าบอกนั่นเอง โอเค ถ้าฟังแล้วใจฟูฝากพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ กดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ให้ Yumii ด้วยนะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย